สวัสดีครับ วันนี้ช่างอ้อนจะตัดทรงซามูไรแปลงร่างเมื่อเขาตัดไปเมื่อเดือนที่แล้วเขาไปแสดงวัฒนธรรมวันนี้เขาจะมากันเหลี่ยมครับ จับแบบนี้ เชิญนะครับเออถ่ายให้อยู่ใกล้ๆตรงนี้จับเออสองมือเออเดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ดู นี่ครับซามูไรแปลงร่างให้ดูหน้าก่อนคนมาตัดนี่มาจากประเทศ มาจากประเทศนู่นแหละเกือบเกือบแถวเมียงมานู่นแหละครับใกล้ๆเขมรลอยเรือมา นี่ครับทรงซามูไรแปลงร่างเข้ามาใกล้ๆเลยครับ อ่าอย่างนี้ดูวิธีตัดซามูไรแปลงร่าง เมื่อก่อนเขาตัดทรงซามูไรแต่ตอนนี้เขามาแปลงร่างนะครับเนี่ย อ่าถ่ายอย่างนั้นแหละถ่ายอย่างนั้นแหละใกล้ๆดูจะทำเป็นกันเหลี่ยมนะครับนี่เขาเรียกซามูไรแปลงร่าง เหมาะสำหรับคนที่ผมด้านหน้าเหลือน้อยซามูไรแปลงร่างก็ทำอย่างนี้แหละครับ ครับ คนมาตัดนี่เขาก็ดูนะครับเนี่ย ให้ดูชัดๆเลย เออปึ๊บ เขาเรียกว่า ทรงซามูไรญี่ปุ่นเนาะครับ ทรงซามูไรญี่ปุ่นนี้รู้สึกว่าจะเป็นนักรบแบบ